เอาครับจ่ายมาสามเมตรหลังมิโตวิชตีเรายังรับได้ครับแล้วก็สามเมตรกลางครับโอ้โห้
โอ
ยอดเยี่ยมครับจังหวะลอยเข้ามาตีลูกนี้ของทางด้านวิภาวีสีทอง
เนี่ยค่ะสวยงามมากสมบูรณ์แบบซัดไปเต็มข้อเลยค่ะ
มิโตรวิชเสิร์ฟมาอ่าเป็นแม็กลิโอนะครับ บอลเร็วหยอดสวยครับลูกนี้โอ้โห บอลเนี่ยมาต่ำไปนิดนึงครับแต่ว่าก็ลูกนี้เป็นวิภาวีสีทองนะครับ
ค่ะ ไหวพริบดีเลยค่ะหยอดมาให้รับยากเลยนะคะ
ครับ เกรเสิร์ฟ บอลแรกสวยครับวนมาแล้วก็ตีเนี่ยครับ
หลอกเดี่ยวๆให้วิภาวีได้เนี่ยค่ะเหลือบล็อกเดียววิภาวีก็ตีบิดฉีกนะคะถนัดเลยค่ะ
ครับ บอลแรกใช้ได้ครับแล้วก็ตีลูกนี้ครับเลือกตีมุมตรงครับวิภาวีสีทองครับ
ค่ะ เนี่ยค่ะเล่นแบบจ่ายไม่สุดนะคะเพื่อจะได้มีมุมตีทั้งซ้ายและขวาค่ะ
เสิร์ฟมาครับเกร รับขึ้นมาได้แล้วก็วนมาสวยครับหลอกบล็อกสนิทเลยครับทับ
อืม
X ลูกนี้ครับ
บล็อกเนี่ยซื้อบอลเร็วของทัดดาวทั้งคู่เลยนะคะแล้วกลายเป็นวิภาวีสับเลยค่ะไม่มีบล็อกเลยนะคะโอ้
ครับ บอลแรกดีครับ จ่ายมาลูกนี้เรียบร้อยครับจังหวะวนเข้ามาตีทับ X เนี่ยจังหวะปิดครับ วนมาตีทับ X แล้วก็ตีอัดไปเนี่ยไปโดนทางด้านฮิลลารีฮาวนะครับเป็นทัชบอลด้วย ถือว่าเคลื่อนที่กันได้ดีเลยนะครับวันนี้เกมรุกของทีมชาติไทย
ค่ะ ใช่ค่ะขยับกันทั่วสนามเลยนะคะไม่ได้ยืนตีทื่อๆค่ะ
ครับ